สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับผมนะครับ ผู้ชมที่ Perfect Car รถมือ สอง กรุงเทพนะครับ โชว์รูมรถยนต์มือ สอง ที่ใหญ่ที่สุดในย่านลาซานนี้เลยนะครับนะ มาพบกันอีกเช่นเคยก็มีรถดีๆ มานำเสนอกันนะครับ พร้อมกับแคมเปญดีๆ มาอีกด้วยนะครับผมนะ ก็นี่กระบะ สี่ ประตูออโต้นะครับ ยกสูงนะครับ มีแคลรี่บอยพร้อมใช้งานนะครับ ใช้งานกันอย่างสะดวกสบายกันไปเลยนะครับนะ วันนี้ผมมาพร้อมกับแคมเปญดีๆ ดอกเบี้ยพิเศษถูกสุด สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ให้เท่ารถเก๋งเลยนะครับผมนะ และวันนี้ เหมือนเดิมนะครับ ฟรีค่าจัดค่าโอน ค่าดำเนินการมูลค่า สองหมื่น บาทครับ วันนี้ที่เอามาพามาชมกันก็จะเป็นนี่หน้าหมูป่าตัวใหม่ หน้าร็อคโค่นะครับนะทำหน้ามาให้แบบหล่อๆแล้ว เดี๋ยวไปชมกันครับว่ามีโฉมไหนยังไงบ้างนะครับ ฝากไว้อีกนิดนึง ราคาถูกสุดเริ่มต้นเพียง ห้าแสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้น กับค่างวดผ่อนเพียงเดือนละ เก้าพัน บาทครับ ไปชมรถกันครับ มาครับมามาดูคันแรกเลย ผมจะนำเสนอคันนี้เลยนะ คันแรกคันแรกเลยนะครับ หน้าหมูป่า แบบใหม่ล่าสุดเลย เอ็ม วาย ยี่สิบเอ็ด หรือปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับ หน้าตัวใหม่ล่าสุดเลย มาดูกันนะครับ ตัวนี้นะครับเราทำหน้าปี สองพันยี่สิบเอ็ด ให้พร้อมแล้วนะครับ นี่ดูเป็นไง ไฟนะครับ ใหม่ๆกันไปเลยนะครับ ของมือหนึ่งเลยนะครับนะ ของมือหนึ่งเลยนะครับ รวมกับคิ้วนะครับไฟตัดหมอกนะครับ ตัวนี้ก็เปลี่ยนมาให้ใหม่ด้วยนะครับ กระจังหน้าตัวครอบฝากระโปรงหน้านะครับ เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดนะครับ รวมไปถึงกันชนอีกด้วยนะครับผมนะ ตัวนี้เกรดรุ่นย่อยคือตัว E นะครับ ไฟหน้ายังคงเป็นหลอดไนโตรเจนปกติอยู่นะครับนะ มาดูด้านข้างนะครับ ล้อแม็กอลลอยนะครับ จากศูนย์โตโยต้าเลยนะครับนะ ตัวนี้ยางเยอรมันด้วยนะครับ ยางคอนติเนนทัลนะครับผมอ่าทั้งสี่ล้อเลย พูดง่ายว่าออกไปเนี่ยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับ แล้วก็คันนี้เลขไมล์ใช้งานมาเพียงแค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โลนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โลเท่านั้นนะครับ ตัวรถนะครับ รับประกันบอดี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อกอไม้นะครับนะ ตัวเจอรับซื้อคืนเต็มจำนวนเงินนะครับนะ มีสคบคุ้มครองผู้บริโภคนะครับ เลือกซื้อรถมือสองแล้วต้องเลือกโชว์รูมด้วยนะครับผมไปดูกันนะครับ นี่อ่าคร่าวๆนะครับ อ่านะครับเกียร์ออโต้นะ นะครับ โอเคเบาะเป็นเบาะผ้านะครับ ข้อดีของเบาะผ้าคือเวลาจอดตากแดดนานๆก็ไม่ร้อนนะครับ ตัวนี้นะพามาดูนิดนึงนะครับ นี่เป็นไงน็อตประตูเดิมๆไม่มีขยับนะครับผมนะน็อตประตูเดิมๆไม่มีขยับเลยนะอ่าโอเคครับ มา ดูข้างหลังครับคร่าวๆนี่ มีลำโพงให้สำหรับประตูทุกบานนะครับผมนะพูดง่ายๆว่าขับไปฟังเพลงเพราะๆเลย แล้วก็เป็นรถกระบะเกียร์ออโต้ที่ใช้งานค่อนข้างสะดวกสบายด้วยนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ เรามีไฟแนนซ์นะครับส่งเซ็นนะครับนะทั่วประเทศไทยนะครับ ไม่เว้นแม้แต่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับไฟแนนซ์ผ่านส่งรถฟรีทั่วประเทศไทยอีกด้วยนะครับผมนะไฟแนนซ์ผ่านก็ส่งรถฟรีทั่วประเทศไทย แล้วก็จุดเด่นที่สำคัญของเราเลย ไม่มีเก็บค่าใช้จ่ายแฝงนะครับ ฟรีค่าจัดค่าโอน ค่าดำเนินการมูลค่า สองหมื่น บาท เดี๋ยวไปดูฝั่งขวากันครับ มานะครับ อย่างที่บอกไปตัวนี้ผ่อนแค่ rate เก้าพัน ถึง เก้าพัน หน่อยๆนะครับนะ มีแคลรี่บอยพร้อมใช้งานนะครับ เดินทางกลับบ้านต่างจังหวัดได้อย่างสะดวกสบายนะครับ มีบรรทุกของมันมันเก็บสัมภาระนะครับตัวนี้นะครับพูดง่ายว่าไม่เปียกฝนด้วยนะครับ หรือจะบรรทุกคนก็ได้นะครับผมนะ อันนี้แถมให้ไม่มีบวกราคาเพิ่มนะครับผมนะ มาดูบอดี้ฝั่งขวากันบ้างนะครับอ่านะครับ นี่แน่นอนครับตัวยกสูงมีบันไดมาให้พร้อมใช้งานเลยนะครับผมนะเดี๋ยวมาดูน็อตประตูกันนิดนึงนะครับ อ่ะเห็นไหมฮะเรารับประกันบอดี้อยู่แล้ว รถเราไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อหรือกอไมล์มาแน่นอนนะครับผมอ่านะครับอ่ะให้ดูภายในกัน ต่อเนื่องกันเลยนะครับผมคันนี้ อ่าเดี๋ยวผมให้ดูเลขไมล์นะครับสักครู่หนึ่ง ก็เกรดรุ่นย่อยตัว E เนี่ยไมล์แสนสองขอโทษดีไมล์ประมาณแสนสองนะครับผมตัวนี้นะอ่ามาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction นะครับแล้วก็เครื่องเล่นนะครับที่สามารถเล่น ซี ดี เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยตัวนี้นะครับนะแล้วก็เป็นปกติของ REVO เลยตัวนี้มีโหมด Eco Mode นะครับนะคือสามารถบังคับให้รถวิ่งอยู่แต่ในโหมด Eco ก็ได้ก็ช่วยประหยัดน้ำมันได้ในตัวนี้นะครับผมหรือว่า Power Mode นะครับปุ่มนี้ก็จะทำหน้าที่เหมือนกับ กล่องคันเร่งไฟฟ้านะครับนะก็ช่วยให้อัตราเร่งอัตราทดดีขึ้นนะครับผมนะอ่านะครับนี่เกียร์ออโต้นะครับขับสบายนะครับนะเดี๋ยวนี้รถตรงรถติดไม่ต้องมานั่งคอยเหยียบคลัตช์แล้วนะครับนะขับขาเดียวได้เลยนะครับผมอ่ากระจกนะครับทั้งสี่บานเป็นแบบไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะครับนะเป็นแบบไฟฟ้าทั้งหมดเลยบานคนขับเนี่ยจะเป็นแบบออโต้แบบนี้อ่านะครับระบบ central lock ใช้งานได้ปกตินะครับนะอ่ากระจกมองข้างนะครับก็สามารถพับเข้าพับออกได้ตัวนี้เป็นระบบไฟฟ้าทั้งปรับนะครับแล้วก็ทั้งพับด้วยนะครับผมอ่าคราวนี้เดี๋ยวผมพาไปดูในภายใต้ห้องเครื่องกันนิดหนึ่งนะครับผม มา มาเดี๋ยวพาดูใต้ฝากระโปรงเจ้าคันนี้กันหน่อยนะครับผมนะก็นี่เครื่องยนต์มากับเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตรหรือหรือเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซีนะครับตัวนี้นะอ่านะครับก็จริงๆใช้เครื่องยนต์บล็อกเดียวกับ Fortuner เลยนะครับผมนะก็มาดูที่ตัวบอดี้กันนะครับน็อตฝากระโปรงยังไม่เคยขยับนะครับทั้งล่างทั้งบนนะครับผมอ่านะครับถัดลงมามีป้ายมกอยู่ชัดเจนนะครับนะแล้วก็แผ่นเพจนะครับยังอยู่ครบถ้วนในการเลือกซื้อรถมือสองดูเลยครับแผ่นเพจนะครับต้องไม่เยินไม่งอนะครับนะแล้วก็ตรงหมุดนะครับจะต้องไม่มีรอยตอกนะครับแบบนี้เลยนะครับนะถ้ามีรอยตอกสันนิษฐานได้เลยว่ารถอาจจะเคยมีตำหนิหรือมีอุบัติเหตุมาได้นะครับคานหน้านะครับเป็นสีเดิมนะครับคานหน้าเป็นสีเดิมทั้งหมดเลยนะครับนะรอยมาร์กสีจากโรงงานนะครับยังอยู่เหมือนเดิมเลยนะครับนะอ่ารอยมาร์กสีจากโรงงานยังอยู่เหมือนเดิมเลยย้ำอีกทีนะครับ ผ่อนเพียงแค่ เก้าพัน บาท ได้รถกระบะ สี่ ประตูนะครับ ทั้งบรรทุกของได้ ในห้องเก๋งนะครับ นั่งสบายนะครับ เหมือนรถเก๋งขนาดใหญ่คันหนึ่งเลยนะครับผมนะ เดี๋ยวผมพาไปดูคันถัดไปกัน ย้ำอีกที ผมมีให้เลือกเหลือเพียงแค่ สี่ คันเท่านั้นนะครับ เหลือเพียงแค่ สี่ คันเท่านั้น ไมล์น้อยสุดอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลนะครับ ไมล์น้อยสุดอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโล จนขึ้นไปถึง สองแสน กว่าโลนะครับ เดี๋ยวไปดูคันถัดไปกันครับ ไปครับ มาอีกคันหนึ่งนะครับนะ หน้าไม่เหมือนกันเห็นไหมตัวนี้จะเป็นตัวหน้า Rocco นะครับ ในโฉมปี สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า มีเฉพาะในตัวสูงเท่านั้น ย้ำอีกทีนะ รถที่ผมบอกมี สี่ คัน เป็นปี สองพันสิบหก ทั้งหมดนะครับนะ เราทำหน้าหล่อๆมาให้คุณผู้ชมนะครับ เลือกซื้อเลือกชมได้เลยนะครับนะ ตัวนี้เป็นหน้าของ เอ็ม วาย ปี สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า นะครับนะ หน้า Rocco นะ ตัวนี้ อ่า นะครับผม อ่า นะครับ เกรดรุ่นย่อยคือตัว E เหมือนกันนะครับ เกรดรุ่นย่อยคือตัว E เหมือนกันนะครับ เกรดรุ่นย่อยคือตัว E เหมือนกัน แล้วก็ดูแตกต่างกันแค่โฉมหน้ากับคันเมื่อกี้ คันเมื่อกี้จะเป็นโฉมหน้าตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับนะ ผ่อนเท่ากัน ผ่อนอยู่ที่ เก้าพัน บาท ผ่อนอยู่ที่ เก้าพัน บาท เรทดอกเบี้ยนะครับ เริ่มต้นถูกสุดอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ แคมเปญดีๆแบบนี้ ฟรีค่าจัดค่าโอน ค่าดำเนินการนะครับนะ มีไฟแนนซ์ส่งเซ็นทั่วทุกทั่วทุกจังหวัดเลยนะครับ ทั่วทุกจังหวัดเลยนะครับ ในประเทศไทย ไม่เว้นแม้แต่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ พ่อค้าแม่ขายออกรถได้ไหม ออกได้นะครับนะ เอกสารใช้เพียง สามสี่ อย่างเท่านั้นนะครับ ก็สามารถซื้อรถได้แล้วนะครับ มีอาชีพชัดเจนตรวจสอบได้ รายได้เป็น สอง เท่าของค่างวดนะครับ ไม่ติดเครดิตแบล็คลิสต์บูโรนะครับ สามารถซื้อรถแบบฟรีดาวน์กันได้เลยนะสำหรับใครที่เป็นลูกค้าประวัติมีประวัติการผ่อนสินเชื่อที่ดีมาเกิน หนึ่ง ปี รับเรทดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดเจ็ดเก้า ของผมตรงนี้ไปได้เลย ไปดูรอบคันกันมานะครับนะคันนี้ก็ยังคงความเป็นล้อเดิมนะครับนะได้ยางโยโกฮาม่านะครับนะได้ยางโยโกฮาม่าไปเลยตัวนี้นะครับอ่ายางปี สองพันสิบเก้า ยังใช้งานได้อยู่อีกนานนะครับนะนี่นะครับรุ่นย่อยภายในเหมือนกันหมดนะครับนะรุ่นย่อยภายในเหมือนกันหมดเลยตัวนี้อ่ะรับประกันบอดี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อกอไมเหมือนเดิมนะครับนะรับประกันเครื่องเกียร์นะครับกล่อง อี ซี ยู นะครับสูงสุด หนึ่ง ปีหรือ หนึ่งหมื่น โลกันไปเลยนะครับนะมาดูข้างหลังรถอ่านะครับอันนี้พิเศษหน่อยแคลรี่บอยติดมีไฟมาให้ด้วยนะครับนะแคลรี่บอยมีไฟมาให้ด้วยอ่านี่ไฟเบรกไฟอะไรพร้อมใช้งานได้เลยนะครับอ่าดูนี่ใช้งานจริงได้ทุกคันนะครับผมนะอ่านะครับผมใหม่ๆกันไปเลยตัวนี้มาพร้อมแคลรี่บอยแม็กไลเนอร์ครบถ้วนนะครับผมนะอ่ะอันนี้ก็จะมีเพิ่มเติมมาคือใส่เซ็นเซอร์ถอยมาอ่านะครับเจาะเข้ากันชนนะครับใส่เซ็นเซอร์ถอยมาให้ด้วยนะครับเกียร์ออโต้เหมือนกันนะครับตัวนี้เกียร์ออโต้เหมือนกันนะอ่ะมาดูด้านขวาของตัวรถกันบ้างนะครับนี่นะครับประมาณนี้เลยนะครับ อ่า โอเคครับแล้วก็มาดูภายในข้างหลังนะครับกว้างนะครับนะข้างหลังเนี่ยอบอกเลยว่านั่งสบายๆสามคนนั่งสบายๆเลยนะครับหรืออาจจะนั่ง มีความจำเป็นอาจจะนั่งได้ถึงสี่คนเลยก็ได้นะครับผมอ่านะครับเข่าไม่ติดนะครับเข่าไม่ติดแน่นอนตัวนี้นะครับผมผ่อนเพียง เก้าพัน บาทเหมือนกัน พูดง่ายว่ามีตั้งแต่ไมล์แสนสองจนถึง สองแสนนะครับนะมาก่อนมีสิทธิ์เลือกก่อนเหลือเพียงสี่คันเท่านั้นมาครับ ว้าว อ่ะ อีกหนึ่งคันทางด้านนี้เห็นไหม นี่หน้าตัวใหม่ล่าสุดกันไปเลยนะครับหน้าตัวใหม่ล่าสุดกันไปเลยตัวนี้นะครับ อ่านะครับผมผ่อนเพียง เก้าพัน บาทได้ REVO สี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ไปใช้งานนะครับนะออกรถวันนี้แคมเปญดอกเบี้ยพิเศษผมบอกได้เลยว่าผมทำได้ถูกสุดในตารางรถมือสองทั่วประเทศไทยนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวไปสรุปกันนิดนึงครับผม อ่าเป็นอย่างไรกันบ้างครับกับสามคันนะครับ REVO สองจุดสี่ อี พี Runner Double Cab นะครับนะปี สองพันสิบหก เกียร์ออโต้ที่ผมพาไปดูทั้งสามคันนี้เลยนะครับนะเป็นอย่างไรกันบ้างถ้าชอบอย่ามัวแต่นั่งอมยิ้มอยู่ที่บ้านนะครับนะมาเลือกชมรถตัวจริงได้ที่โชว์รูมของเรานะครับ Perfect Car รถมือสองกรุงเทพซอยลาซาล แปดสิบเจ็ด ถนนสุขุมวิท หนึ่งร้อยห้า นะครับแขวงบางนาเขตบางนากรุงเทพมหานครนะครับย้ำราคาอีกทีนะโฉมนี้นะปี สองพันสิบหก ได้หน้าปี ยี่สิบเอ็ด แบบนี้เรามีราคาถูกสุดเริ่มต้นอยู่เพียงแค่ ห้าแสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะครับ ห้าแสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นกับค่างวดผ่อนอยู่เพียงแค่เดือนละ เก้าพัน บาทนะครับนะดอกเบี้ยเริ่มต้นถูกสุดอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ แคมเปญดีๆมีให้เหมือนเดิมฟรีค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการนะครับนะมูลค่า สองหมื่น บาทฟรีไปเลยนะครับฟรีไปเลยนะครับนะอยู่ต่างจังหวัดนะไม่ต้องกังวลว่าจะเสียค่าน้ำมันช่วงนี้น้ำมันแพงนะครับไม่ต้องกังวลว่าอาจจะเสียค่าน้ำมันขับรถมาไกลๆผมมีบริการไฟแนนซ์นะครับฝากเซ็นทั่วทุกจังหวัดในประเทศไทยนะครับนะสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็รวมอยู่ในนั้นด้วยนะครับนะเรื่องผ่านไม่สะดวกมารับรถทำไงได้บ้างนะครับ Perfect Car ใจดีมีโปรโมชั่นส่งรถให้รวมอยู่ในโปรโมชั่นส่วนลดของเราเรียบร้อยแล้วนะครับนะที่สำคัญให้เยอะขนาดนี้นะครับยังไม่พอนะครับมีรับประกันหลังการขายด้วยเป็นสิ่งที่ลูกค้าหลายคนอยากได้นะครับเดี๋ยวเอามาให้ดู เรามีสมุดรับประกันอย่างชัดเจนนะครับไม่ได้มารับประกันกันปากเปล่านะครับมี book service ให้อีกด้วยนะครับจะรับจากฝ่ายขายเนี่ยคือวันส่งมอบรถได้เลยนะครับนะมาดูกันว่าในนี้มีอะไรบ้างนะครับผมอ่าหน้าแรกครับนะก็จะเป็นรุ่นรถนะครับยี่ห้อรถนะครับสีเลขตัวถังเลขเครื่องนะครับเลขทะเบียนระบุให้อย่างชัดเจนนะครับชื่อข้อมูลส่วนตัวของลูกค้านะครับและชื่อพนักงานขายและเบอร์โทรติดต่อพนักงานขายของเรานะครับนะตัวนี้นะครับนะสามารถติดต่องาน service หลังการขายได้เลยนะครับนะหน้าถัดไปก็จะมีรายการตรวจเช็คทั้งหมด ยี่สิบเก้า รายการนะครับนะมีระบุวันที่ส่งมอบรถเลขไมล์นะวันที่ออกไปนะครับนะอ่านะครับนะแล้วก็รับประกันเครื่องเกียร์กล่อง อี ซี ยู นะครับสูงสุด หนึ่ง ปี หมื่น โลกันไปเลยนะครับหนึ่งปีหรือ หมื่น โลไปเลย ยังไม่พอมีรับประกันระบบไฟฟ้าแอร์วิทยุเพิ่มเติมให้อีก สามสิบ วันนะครับเพิ่มเติมให้อีก สามสิบ วันได้ไงว่าออกรถไปมีปัญหาอะไรติดต่อเราเข้ามาได้เลยนะครับนะแล้วก็เรามีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับคอยดูแลลูกค้าทุกท่านนะครับของเราเลยนะครับหลังจากออกรถจากเราไปแล้วนะครับตลอด ยี่สิบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับหนึ่งปีเต็ม อ่ะนะครับฝากไว้ด้วยถ้าใครสนใจผมมี choice ให้เลือกเหลือเพียงแค่ สี่ คันเท่านั้น ไมล์น้อยสุดแสนสองบอกเลย ไมล์น้อยสุดแสนสองมีให้เลือก สี่ คันเท่านั้น ติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้เลยนะครับผมนะ แล้วก็ใครชอบคลิปนี้ฝากหน่อยนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดรถเข้าใหม่ของ Perfect Car ของเรานะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม